เชื่อไหมครับ บางครั้งการตัดสินใจเลือกเส้นทางลัดเพียงครั้งเดียว อาจจะเปลี่ยนความทรงจำของเราไปตลอดกาล คืนนั้นประมาณตีหนึ่งกว่าๆ ผมกำลังขับรถกลับจากทำงานต่างจังหวัด ด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงาน ใจมันโหยหาแต่เตรียมนอนครับ ผมเลยตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าสู่ทางลัดเส้นหนึ่ง ที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่า ถนนสายเก่า บรรยากาศสองข้างทางมันต่างจากถนนใหญ่ลิบลับเลยครับ ไฟกิ่งริมทางแทบไม่มี มีเพียงแสงไฟหน้ารถที่สาดไปกระทบกับพงหญ้ารกๆ และต้นไม้ใหญ่ที่กิ่งก้านมันโน้มลงมา เหมือนมือคนพยายามจะคว้าตัวรถไว้ ความเงียบมันเริ่มทำหน้าที่ของมันครับ เงียบ จนผมได้ยินเสียงล้อบดกับถนนลาดยางขรุขระชัดเจน และเรื่องมันก็เริ่มตรงนี้ครับ อยู่ๆไฟน้ำมันผมมันกระพริบ ผมหันไปมอง ขีดน้ำมันอยู่ที่ขีดแดง ให้ตายเถอะ น้ำมันรถผมกำลังจะหมด หัวใจผมหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่ม ถนนมืดและเปลี่ยวขนาดนี้ ถ้ารถดับกลางทาง ผมไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง ผมขับรถมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นแสงไฟสลัวๆ อยู่ไกลๆ มันเป็นป้ายไฟนีออนเก่าๆ ที่กระพริบติดๆ ดับๆ ส่งเสียงจีจีเหมือนแมลงกลางคืน ผมค่อยๆ ชะลอรถเข้าไปใกล้ สิ่งที่เห็นคือปั๊มน้ำมันขนาดเล็กที่ดูเก่าคร่ำครึ ตู้จ่ายน้ำมันเป็นรุ่นโบราณที่มีตัวเลขหมุนๆ ผมจำใจต้องแวะเพื่อที่จะเติมน้ำมัน ไม่อย่างนั้นผมอาจขับไปไม่ถึงบ้านเป็นแน่ ผมจอดรถที่หน้าหัวจ่ายเบอร์หนึ่ง บรรยากาศรอบปั๊มมันเงียบสงัดจนน่ากลัว ลมพัดเอื่อยๆ มาพร้อมกลิ่นสาบดินโคลนแปลกๆ ไม่มีเสียงจิ้งหรีดเรไรเลยสักตัวเดียว ผมลดกระจกลง กลิ่นสาบนั้นมันยิ่งรุนแรงขึ้น ผมมองหาพนักงาน จนกระทั่งสายตาไปหยุดอยู่ที่มุมมืดหลังตู้จ่าย มีคนคนหนึ่งใส่ยูนิฟอร์มสีน้ำเงินเก่าๆ นั่งอยู่บนม้านั่งไม้ในเงามืดนั้น ผมตะโกนบอกเขาว่าต้องการเติมน้ำมัน เขาค่อยๆลุกขึ้น จังหวะที่เขาขยับตัว มันดูเชื่องช้าและติดขัด เหมือนหุ่นเชิดที่สายกำลังจะขาด เขาเดินลากขามาที่ท้ายรถผม เสียงเท้าที่เสียดสีกับพื้นปูนมันฟังดูน่าขนลุก เหมือนคนเดินเท้าเปล่าเหยียบโคลนมาตลอดทาง ดัง แจะ แจะ ผมเริ่มสังเกตเห็นว่ามือที่เขาจับหัวจ่ายน้ำมันน่ะ ผิวหนังมันซีดจนเห็นเส้นเลือดสีดำชัดเจน และเล็บของเขา มันดูเขียวคล้ำเหมือนคนขาดอากาศหายใจมานาน ผมพยายามไม่สบตาเขาครับ เลยมองไปที่กระจกมองหลังแทน แต่นั่นคือความผิดพลาดที่สุดในชีวิต เพราะในกระจกที่ควรจะสะท้อนเบาะหลังที่ว่างเปล่า ผมกลับเห็นเงาสีเทาจางๆ นั่งขดตัวอยู่ตรงนั้น มันเหมือนมีใครบางคนแอบขึ้นมานั่งบนรถตอนที่ผมไม่ได้สังเกต ผมรีบหันขวับไปมองที่เบาะหลังทันที แต่มันไม่มีใคร มีเพียงความเย็นวาบที่พุ่งเข้าใส่หน้าผมจนขนลุกซู่ไปทั้งตัว พอผมหันกลับมา พนักงานคนนั้นไม่ได้ยืนอยู่ที่ท้ายรถแล้วครับ แต่มันวูบเดียวจริง ๆ ที่เขามาโผล่อยู่ประชิดกระจกฝั่งคนขับ ใบหน้าของเขาห่างจากผมไม่ถึงคืบ ดวงตาของเขาไม่มีแววเลยสักนิด มันขาวโพลนและขุ่นมัวเหมือนดวงตาของปลาตาย ผิวหน้าที่หลุดลอกจนเห็นเนื้อแดงๆข้างใน มันขยับไปมาตามจังหวะที่เขาพยายามจะพูดบางอย่างออกมา เสียงที่เล็ดลอดออกมาจากลำคอเขา มันไม่ใช่คำพูดที่ฟังออกชัดเจนครับ แต่มันเป็นเสียงขย้อนน้ำแฉะๆที่ฟังแล้วเย็นไปถึงกระดูกสันหลัง ลักษณะท่าทางของเขาเหมือนจะบอกอะไรกับผมบางอย่าง สายตาที่ว่างเปล่านั้น จ้องลึกเข้ามาในตาผม เหมือนจะเตือนว่าถ้าผมยังดึงดันจะขับต่อไปบนถนนเส้นนี้ ผมอาจจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย วินาทีนั้นสติผมขาดกระจุยครับ ผมรีบเหยียบคันเร่ง พุ่งรถออกไปทันที ผมได้ยินเสียงหัวจ่ายน้ำมันกระชากขาดดังสนั่น แต่ผมไม่สนแล้ว ผมขับหนีตายออกมาจากปั๊มนั้น โดยไม่กล้าหันกลับไปมองกระจกหลังอีกเลย ผมตัดสินใจกลับรถไม่ไปตามถนนเส้นนั้น จนกระทั่งผมขับมาถึงถนนใหญ่เส้นเดิมที่มีแสงไฟสว่างโร่ ผมรีบแวะเข้าปั๊มน้ำมันข้างหน้าทันที พนักงานที่นั่นเดินมาบอกผมด้วยสีหน้าตกใจ เขาบอกผมว่าที่ฝาน้ำมันผมมันไม่ได้ปิด และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ ที่ท้ายรถผม มันมีแต่คราบน้ำเหลืองปนเลือดไหลนองเต็มไปหมด ผมก้มลงมองเข็มน้ำมันในรถ มันยังอยู่ที่ขีดแดงเท่าเดิมเป๊ะ เหมือนตอนก่อนจะเข้าปั๊มปริศนานั้นไม่มีผิด ผมขนลุกไปทั้งตัว เพราะถ้าตอนนั้นผมไม่สังเกตเห็นความผิดปกติ หรือไม่เชื่อในลางสังหรณ์ที่สัมผัสได้จากดวงตาขาวโพลนคู่นั้น ตอนนี้ผมอาจจะได้พบเจอบางอย่างที่น่ากลัวเกินกว่าที่ผมจะจินตนาการได้ หรือไม่ ผมก็อาจจะกลายเป็นคนที่นั่งก้มหน้ารอใครบางคน อยู่ที่ม้านั่งไม้ตัวนั้นไปแล้วก็ได้